Welcome BACK to Channel ในที่สุดก็มาถึงสิ่งที่หลายคนรอคอย Toyota ได้สร้างความตื่นเต้นอีกครั้งกับการเปิดตัว 2026 RAV4 Pickup รถกระบะที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานของความสำเร็จของ RAV4 SUV ที่ครองใจคนทั่วโลกมาหลายปีครั้งนี้ Toyota ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะนำดีไซน์ที่ดุดัน เทคโนโลยีใหม่ และสมรรถนะที่เหนือชั้นมาผสมผสานกันในคันเดียวถือเป็นการเปิดตลาดใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความอเนกประสงค์ของ SUV แต่ชื่นชอบความลุยของกระบะในตัวเดียวกัน รูปลักษณ์ภายนอกนั้นมาในสไตล์ที่ทันสมัย และแฝงไปด้วยความบึกบึนไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ ให้ความเฉียบคมพร้อมไฟ DRL ที่ส่องสว่างเป็นเอกลักษณ์กระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่ง ด้วยโครเมียมสวยงามรับกับกันชนหน้าทรงเหลี่ยมที่ดูแข็งแรงตัวรถสูงโปร่ง ให้ทัศนวิสัยดีเยี่ยมด้านข้างดูเรียบหรูด้วยเส้นสายที่ลากยาวจากหน้ารถสู่ท้ายอย่างลงตัวและที่โดดเด่นคือกระบะท้ายที่สามารถรองรับการบรรทุกได้จริง ไม่ใช่แค่ดีไซน์ โชว์เหมาะสำหรับทั้งคนมือที่ชอบไลฟ์สไตล์ adventure และผู้ใช้งานจริงในพื้นที่ต่างจังหวัดล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วเสริมความสปอร์ตและมีรุ่นท็อปที่มาพร้อมล้อ 19 นิ้ว และยาง All Terrain สำหรับสายลุยโดยเฉพาะ ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกกว้างขวาง ไม่แพ้ SUV พื้นฐาน ที่มันถูกพัฒนามาจากวัสดุตกแต่งเน้นคุณภาพระดับพรีเมียมแผงคอนโซลถูกออกแบบ ให้ใช้งานง่ายจอสัมผัส ขนาด 10.5 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์เกรดสูง นั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสารด้าน หลังยังมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือแม้จะเป็นกระบะแต่ก็ไม่ละเลยเรื่องความสบาย รุ่นไฮบริดมาพร้อมมาตรวัดดิจิทัล 12.3 นิ้ว และไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้ตามอารมณ์ระบบเครื่องเสียง JBL พร้อมลำโพงรอบทิศทางเพิ่มอรรถรสในการเดินทางมีช่องชาร์จไร้สาย และพอร์ต USB ครบครันระบบช่วยขับขี่ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ถูกติดตั้งมาให้ครบเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมเลนระบบควบคุมความเร็ว อัตโนมัติแบบแปรผันและกล้องรอบคัน 360 องศา สำหรับขุมพลังนั้น Toyota จัดเต็มให้เลือกหลายแบบเริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร Dynamic Force ที่ให้พลังงานประหยัด และแรงพอตัวต่อมาคือรุ่นไฮบริดที่ใช้ระบบเดียวกับ RAV4 ไฮบริดรุ่นปัจจุบันให้แรงม้ารวมประมาณ 219 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ eCVT ที่ลื่นไหล และประหยัดน้ำมันสุดๆ อีกหนึ่งไฮไลท์คือรุ่น Plug-in Hybrid หรือ RAV4 Pickup ที่ให้แรงม้ารวมเกือบ 300 แรงม้าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงภายใน 6 วินาทีเท่านั้นถือว่าแรงไม่แพ้กระบะตัวใหญ่ๆ เลยทีเดียว ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับ 2 และขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ AWD ที่มาพร้อมระบบ Dynamic Torque Vectoring ช่วยกระจายแรงบิดให้เหมาะสมกับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลูกรังหรือแม้กระทั่งทางลาดชันระบบการสะเทือนถูกปรับจูนใหม่ ให้เหมาะกับการบรรทุก และยังให้ความนุ่มนวลเมื่อใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วย ด้านท้ายของตัวรถมีกระบะขนาดกลางรองรับน้ำหนักได้พอตัวพร้อมจุดยึดสัมภาระและฝาท้ายแบบ soft open เปิดปิดเบาแรงในรุ่นท็อปยังมาพร้อมปลั๊กไฟ AC 120V สำหรับเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเล็กขณะตั้งแคมป์หรือทำงานภาคสนามถือเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มกระบะไซส์เล็กแบบนี้ เรื่องราคายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่หากดูจากตลาดอเมริกา คาดว่ารุ่นเริ่มต้นจะอยู่ราวๆ 1.2 ล้านบาท ส่วนรุ่นไฮบริดอาจแตะ 1.4 ล้าน และรุ่น Plug-in Hybrid หรือ Prime อาจสูงถึง 1.6